เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งตุ๊บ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  เฮ้ยหายอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อโอเค มายังมาแล้วเนอะ เฮ้ยค้างอ่ะ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับเข้าเรียนนะครับคาบแรก บอกแล้วว่าจะมีแรปโจ้แรปโจ้นะครับ นะ พร้อมนะครับ ตามนี้เลย สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักก็ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนนะครับเข้าเรียนออนไลน์อย่าลืมโบกมือทักอีกสามนาทีจะเช็คชื่อแล้วนะครับ พักครึ่งชั่วโมงต้องไปแยกย้ายยืดสายต้องมองดูลาว่าครูจะส่งมาเมื่อไหร่หนังสือปากกาเตรียมไว้ข้างมือซ้ายสรุปว่าได้อะไรจากการเรียนคาบนี้ เช้าๆนะครับอากาศมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อ อากาศวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงขมุกขมัวแถมยังไม่สดใสเช็คผลบอลสดโอ้ตายตายตายก็ต้องตกใจเพราะผีแพ้เชฟอยู่ <laughs> นิดนึงนะฮะ <laughs> เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไม่ไม่จ่ายได้ไปสตาร์ทพังสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องพีทาโกรัสการบ้านสามข้อทำกันได้ไหมครับแต่ทำไม่ได้ก็พร้อมเฉลยให้นะครับสำหรับวันนี้เรามาเรียนกันต่อพีทาโกรัสกับทฤษฎีบทกับเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เต็มไปด้วยความลับสามด้านมุมฉากบวกเก้าสิบองศาหาด้านสามด้านพร้อมยกกำลังสองแอบมอง เอ บี เท่ากับ สี่ กำลังสองเพิ่มเติมมุมฉากจากด้านประกอบทั้งสองรวมกันและต้องได้เท่ากันทุกประการ ต่อเย่ <laughs> ได้ประกาศจากกรมสาธารณสุขแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะต้องเจอกันใช่ไหม โอเคครับผม อีกสองสามวันคงได้มาเจอกันโรงเรียนแจ้งแล้วว่าเราจะเปิดวันจันทร์แต่แบ่งครึ่งห้องให้มาเจอหน้ากันส่วนที่เหลือนั้นอยู่บ้านสลับกันไป สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว หมดจริงๆครับผม หมดมุกแล้วไงไม่รู้จะลงยังไงจะไปต่อใครก็ไม่มีใครช่วยสักทีหมดปัญญาที่จะแต่งต่อไปอีกทีหมดมุกแล้ววันนี้ bye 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 โอเคครับผม เช้าเช้านะ มา
ทานน้ำก่อนครับ
หอบอะหอบ
เรากินน้ำกันครับ